สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่หน้ารถ Mitsubishi strada สองพันแปดร้อย ซีซี ใช่ไหมครับ แนะนำตัวเองก่อนดีกว่าฮะครับ
ผมสุรพลนพรัตน์นะฮะ
ครับมาจากไหนครับ
อยู่สุราษฎร์ธานีครับผม
คันนี้รถอะไรฮะ
รถ Mitsubishi strada
Strada เครื่อง
สองพันแปดครับผม
สองพันแปดเทอร์โบ
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ฮ่าฮ่าตัวโพ
โฟวินด้วย
ครับโฟวิน
อืม
ต่างหากนะครับ
มาจากสุราษฎร์เลยนะครับ
ครับผม
โอเคคันนี้เอ่อ ทราบข่าวยังไงฮะว่าที่นี่ติดตั้งแก๊สกับรถยนต์ดีเซล
อ๋อได้ดูใน YouTube ครับผม
ครับ
พอดีสอนเด็กอยู่แล้วก็
อ๋อเป็นอาจารย์
ครับผม
อ่าครับ
สอนเด็กอยู่แล้วก็มาดูในในคอมแล้วก็เห็น
เปิดไปเรื่อยๆ
ฮะ
ครับ
พอดีผมกดที่ เรือยี่ห้อ Mitsubishi
อืม
เลยมันขึ้นชื่อว่าใหญ่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งผมก็รู้นะว่าเออคำว่าจูนนิ่งมันต้องปรับ
อ่า
แล้วก็กดดู
ครับ
กดดูก็เจอเลย พอเจอปั๊บก็ ขึ้นเลยครับ
อืมครับก็ ศึกษาอยู่นานไหมฮะ
ก็ประมาณเดือนครับ
อืม
เดือนเหมือนกัน
ก็คือบังเอิญเจอ
ครับผม
ก็คือเราไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากมายปกติเราก็ใช้อยู่ธรรมดาธรรมดาแต่บังเอิญไปไปเปิดเจอว่าเอ้ยที่นี่น่าจะทำให้รถเราประหยัดได้ขึ้นมากขึ้น
ครับครับ ครับ อ่าครับครับครับผม
ศึกษาอยู่เดือนหนึ่งเห็นเห็นอะไรฮะใน
ครับ
YouTube
ก็เนี่ยตอนที่เขาทดลองที่ว่าเอาน้ำมันใส่ขวดนะฮะใส่ขวดแล้วก็ให้ขับไป
วิ่ง อ่าไปวิ่ง
วิ่งไป นะฮะ
อืม
แล้วก็คิดว่าเออ ผมก็หาอยู่นานแล้วพอจะใช้ประหยัดน้ำมันเนี่ยเพราะมันเปลืองเหลือเกิน
อืม
ฮะเดือนนึงหลายพันเลย
อืมเปลืองเปลืองนี่เปลืองยังไงฮะคันคันนี้ได้ได้มีการทดสอบไหมคันนี้กินน้ำมันปกติเท่าไหร่
มันเก้ากิโลต่อลิตรครับผม
เก้ากิโลต่อลิตรก็สามบาทสามบาทสามสิบกว่ากว่า
ฮะ
ที่ใช้อยู่ก็ประมาณนี้สามบาทกว่าเนี่ยอืม
ครับ มันก็ เติมพันหนึ่งใช้ได้แค่วันกว่าๆก็หมดแล้ว
โอ้วิ่งเยอะนะวันละพันเนี่ยนะ
โนมัน ครับพอดีมันไปหลายหลายที่นะ
เดือนนึง วิ่งทุกวันเนอะฮะ
ทุกวันบางครั้งก็หยุดบ้างแต่ว่าถ้าวันไหนถ้าว่าเติมไปแล้วหนึ่งพันจะวันกว่าๆก็หมดแล้ว
อืม
เลยผมว่าพอเจออย่างนี้ผมโอ้อยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้
ต้องเพ่นมานี่แหละ
แพงน่าดู
ครับ
คันนี้ใช้มานานหรือยัง
นานแล้วครับ
กี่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 แสนโล
เกือบสิบปีแล้วโอ้นี่
เกือบสิบปี
ครับ ซื้อมา
กี่แสนโลแล้ว
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าสองแสนกว่าเกือบสามแสนแล้ว
โอ้คิดเลขกลมๆนี่คันนี้เล่นค่าน้ำมันเราไปหกแสนกว่าเกือบเจ็ดแสนแล้วนะเนี่ย
ฮะ
ซื้อคันใหม่ได้คันนึงนะไม่รู้ตัวใช่ไหม
<laughs> ครับผมครับผมโดยที่ว่าเราต้องออกไปเรื่อยนะฮะ
อ่าโอเค อ๋อก็เติมพันเติมพันแล้วไม่รู้สึกนะแต่มานั่งรวมมันตกใจไหมเจ็ดแสนกว่าแล้วนะคันนี้
แล้วก็ ครับผม ฮะฮะคือหนึ่งเวลาขับปั๊บเราจะมีความรู้สึกว่าโอ้นี่เราต้องออกตังค์อีกแล้วกับค่าน้ำมัน
อืมอืมครับผม
นะฮะ เลยต้องตัดสินใจมาเนี่ยฮะก็คือหนึ่งแถวสุราษฎร์เขายังไม่รู้เท่าไหร่นะฮะ
อืม
เขายังไม่รู้เท่าไหร่ว่าเออก็
ครับ
เอ่อการทำจูนนิ่งนี่ของใหญ่ยนต์จูนนิ่งเขายังไม่รู้ขณะผมบอกเขาว่าจะทำได้เหรอ ผมว่าถ้าอย่างนั้นผมไป
เดี๋ยวผมไปลองให้อ่าเดี๋ยวผมผมเป็นเป็นหนูทดลองยางให้ขับรถมาเลยสุราษฎร์ที่มาที่นี่
ไปมาก่อนฮะ นะนะ นะฮะ เนี่ยพอไปถึงก็คิดว่าคง
อืม
แต่ถ้ารถรุ่นใหม่มันจะ ได้เยอะกว่า
ประหยัดกว่านี้ประหยัดกว่านี้ครับ
ครับ เพราะของผมมันรถรุ่นเก่าแล้ว
โอเค ครับผม โอเคคันนี้ปกติเดิมเก้ากิโลเมตรต่อลิตรสามบาทสามสิบติดเสร็จแล้วจะเท่าไหร่คันนี้
ติดเสียก็ยี่สิบห้ากิโลต่อลิตร
ยี่สิบห้ากิโล
ครับ
รวมแก๊สแล้วเท่าไหร่ครับประมาณ
รวมแก๊สก็
ถึงสองบาทไหม
ไม่ถึง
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 โอเคตีสักบาทแปดสิบบาทเก้าสิบก็ประหยัดได้กิโลละบาทกว่าๆ
นะฮะ วัด
ขับเองหรือยังฮะ
ขับเองแล้วครับ
แล้วรู้สึกยังไง
ก็โหภูมิใจมากแล้ว
มันมันจะยังไงฮะอธิบายความรู้สึกนี้เพราะว่ารถคันนี้เราใช้มาสิบปีมันต้องมันต้องรู้จักกัน
ครับ คือหนึ่งนะฮะ
เข้าขากันระดับหนึ่งละ ครับ
ตั้งแต่เหยียบคันเร่งแล้วก็นิดหนึ่งเพราะเราต้องซ้อมเหยียบคันเร่งเลยย้ายเหมือนเหมือนที่เราเหยียบเมื่อก่อนเราต้องเหยียบจมลงไปก่อนฮะแต่ตอนนี้เราเหยียบนิดเดียว
อือฮึ
นะฮะ
แตะคันเร่งนิดเดียวรถวิ่งเท่าเดิม
ครับ ครับผม
สมมติเดิมคันนี้เก้ากิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยเหยียบที่ร้อยกิโลเมตรต่อต่อชั่วโมงเนี่ยเก้ากิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยเหยียบคันเร่งต้องลึกหน่อย
ครับผม
แต่คันตอนนี้ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละ
แต่นิดเดียว
ฮะฮะ
อ่าถ้าถ้าเผลอนี่ไปร้อยยี่ได้เลยใช่ไหม
ครับผม
อ่า
แล้วก็คือหนึ่งถ้าเราเหยียบเยอะมันก็กินน้ำมันมันก็เปลืองเหมือนกันเลยเลยได้รู้ขั้นตอนว่าเราทำแบบไหนแบบไหนแล้ว
วิธีการขับประหยัด
ครับผม
คุณใหญ่ได้สอนละขับยังไงให้ประหยัด
ฮะฮะ ฮะฮะก็เนี่ยผมว่าตั้งแต่ มาถึงน่ะ ผมนึกว่าน่าจะไม่ได้การต้อนรับเฉยๆยังไงนะเพราะส่วนมากเดี๋ยวนี้คนเขาเห็นแก่ตัวกันเยอะนะฮะนะฮะ
อือฮึ อืม ครับผม
แล้วก็มาเห็นแบบนี้ผมโอ้ภูมิใจ
อืม
การต้อนรับหนึ่งดี
ครับ
บริการดี ดีทั้งหมดนะฮะเนี่ย
โดยรวมทุกอย่างดีหมด
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะว่าทำให้เราประหยัดอย่างเดียว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับโดยโดยโดยรวมเลยฮะ
โดยรวมดีหมดทุกอย่างดีหมด
และอาจจะใส่เลือกการพูดจาผมว่าโอ้โหเนี่ยมัน
อืม
มันระดับนี้มันจะหายากนะคนที่ว่าเราพูดกันแบบนี้แบบกันเองแบบเนี้ย
อืม
นะฮะ เนี่ยผมก็ภูมิใจมากแล้ว
โอเคถ้างั้น ครับผมถ้างั้นฝากถึงคนที่เขาใช้รถดีเซลเหมือนเราหน่อยว่าเอ๊ะขับรถมาอยู่ดีๆมานั่งคิดแล้วค่าน้ำมันเล่นเราไปเจ็ดแปดแสนนี่ ทำยังไงดีฮะคนที่เขาลังเลอยู่
ก็ผมคิดว่าคงไม่ไม่น่าจะลังเลแล้วฮะถ้าได้เห็นรายการนี้แล้วก็คิดว่ามาได้เลยนะฮะ
ครับ
มาได้เลยมาทำได้แล้วได้ได้จริงๆไม่ใช่ว่า
จริงๆขับด้วยขับด้วยตัวเองเลย
จำลองมา ครับผม
ตอนแรกเก้ากิโลเมตรต่อลิตรก็ขับเองเหมือนกันอ่าแล้วยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรก็ขับเองเหมือนกัน
ฮะ ได้ได้จริงๆครับ
ทำได้ทุกอย่างรู้จักงั้น
ทดลองเองทั้งนั้น
ขวดน้ำมันกระป๋องขวดเดียวกันเนี่ยนะ
<laughs> ใช่
ปกติเก้ากิโลเมตรหมดนี่คันนี้ยี่สิบห้าแล้ว
ครับผม ฮะ
อืมครับผม
แล้วก็ตรงนี้ว่าถ้าใครจะมานะครับผมว่า
ครับ
ยืนยันได้เลยว่าได้จริงๆแล้วได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
ร้อยอย่างน้อยให้เป็นล้านเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะฮะจริงๆเพราะว่ามันเราเห็นกับตา
ครับ
เราได้ทำเราได้เห็นรถของเราเราได้ขับเองทดลองเอง นะฮะและประหยัดจริงๆประหยัดคืออะไรประหยัดที่ว่าเห็นน้ำมันมันลดจริงๆนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็กิโลที่เราไปทดลองกัน
นั่งมองนั่งลุ้นไปด้วยกันเนี่ยนะ
ทดลองกับ ครับโอ้โหแน่นอนเลยฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆผมก็เนี่ยภูมิใจอยู่นี่ว่าผม
ครับ
คิดไม่ผิดนะฮะ
ครับ
ในยุคที่น้ำมันแพงอย่างนี้ผมว่าคิดไม่ผิด
ครับ
บางคนไปนั่งปวดหัวก้มกุมขมับเนี่ยปวดหัวโอ้ต้องเสียค่าน้ำมันเยอะมาเถอะครับ
อืม
ยิ่งขอให้มาถ้ามาแล้วจะได้ผลแบบนี้แล้วทุกคนที่ว่าได้เจอเจอที่เนี่ยที่มาพบกัน ทุกคนว่า สุดๆดีสุดๆใช้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ และประหยัดร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
พวกเยอะอะไรเนี่ยฮะ
นะแต่ว่าเนี่ยมันมีนิดเดียวว่ารถแต่ละยี่ห้อมันไม่เหมือนกัน
อืม
บางคันก็ได้น้อยบางบางคันก็ได้เยอะนะมันแล้วแต่ตรงนี้ต้องทำใจ
นะครับ
นะฮะไม่ใช่ว่าเออซีซีเท่ากัน
อืม
รถยี่ห้อเดียวกัน ทำไมไม่เท่ากันไม่ได้ครับ
ทำไมประหยัดคันนี้ประหยัดกว่าคันนู้นอะไรเงี้ย
มันนั่นแหละ มันมันมันไม่ได้ครับผมมันมันต้องเราเราเราต้องทำใจในจุดนี้ด้วยนะฮะ
แต่ว่ายืนยันว่ายังไงก็ประหยัดแน่นอน
ประหยัดแน่นอนครับผม
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ
ครับ
นะครับผม
ครับผมครับผมท่านผู้ชมฮะเอ่อนี่คืออีกหนึ่งเสียงของลูกค้าใหญ่จูนิ่งนะครับอุตส่าห์เดินทางมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะไม่ใช่ใกล้ๆนะฮะ นี่เอ๊ะกี่กิโลฮะจากสุราษฎร์มานี่
เก้าร้อยกว่ากิโลครับผม
เก้าร้อยกว่ากิโลถ้าเดิมนี่ก็เก้าร้อยตีสักตีสักพันหนึ่งขาละสามพันนะ
ถังหนึ่งหมด ถังกว่าหมดนะฮะและนี่ตอนกลับนี่ไม่ถึงถัง
ครับ ต้องไม่ถึงแน่ๆ
ไม่ถึง <laughs> ครับผม
โอเคชัดเจน ครับว่าประหยัดแน่นอน
ครับ
อืมโอเคครับถ้ายังไงนะฮะท่านใดที่สนใจนะครับเอ่อท้ายคลิปนี้เราจะมีเบอร์โทรศัพท์ ขึ้นให้นะฮะถ้าสนใจยังไงก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามดูคุยกันดูนะฮะไม่ติดไม่เป็นไรนะฮะเราไม่ได้บังคับอะไรท่านอยู่แล้วแต่ถ้าท่านอยากจะประหยัดลองศึกษาดูนะฮะใหญ่ยนต์จูนนิ่งมีความชัดเจนให้ท่านดูอยู่นะฮะน้ำมันขวดเดียวกันเคยวิ่งได้เก้ากิโล ตอนนี้กลายเป็นยี่สิบห้าแล้ว จาด้านี่เราถือว่าน้อยนะฮะเปอร์เซ็นต์ที่ประหยัดนี่ถือว่าน้อยประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมครับเออก็ยังไงนะฮะลองศึกษาดูแล้วก็ยังไงถ้าอยู่ใกล้ๆก็ลองเข้ามาดูที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์สำหรับวันนี้ฮะผมกับลูกค้าท่านนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ